มวยไทยทีมภาคเหนือประกาศศักดาคว้าชัยในศึก Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ แชมป์สองรุ่นคว้าตั๋วลุยเวทีมวยโลก ไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสี่ ปิดฉากไปอย่างยิ่งใหญ่สำหรับศึกชิงแชมป์การแข่งขันมวยไทยในรูปแบบทีม รายการ Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อค้นหาสายเลือดนักสู้รุ่นใหม่ทั่วประเทศไทย เข้าสู่วงการมวยไทย โดยในรอบชิงชนะเลิศนั้น ทีมภาคเหนือซึ่งประกอบด้วย ซามูไรสีโอปอ กล้าศึกอาวุธไฟเกียร์ และวรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัย ยกพลปะทะทีมภาคกลาง ที่นำโดยยอดเทวิน มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เพชรภาคใหม่ ชอชนะมวยไทย และชัยชนะชอชนะมวยไทย โดยหลังผ่านการดวลเพลงแม่ไม้มวยไทยอย่างดุเดือดนั้น เป็นยอดมวยไทยจากทีมภาคเหนือ ที่เฉือนเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง คู่ รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเข็มขัดแชมป์และรถปิกอัพ Isuzu D-Max Spark เกียร์อัตโนมัติ ทั้งหมด สาม คัน มูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทไปครอง ในขณะที่วรจักรเล็กเกียรติฉัตรชัย และยอดเทวิน มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนั้น จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในรุ่น หกสิบห้า และ หกสิบเจ็ด กิโลกรัม เพื่อเข้าแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ และรอบสุดท้ายของศึกมวยไทยระดับโลก ไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสี่ ในเดือนพฤศจิกายน และธันวาคมนี้ต่อไป
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอีซูซุไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสี่ ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
はい、えーと、まずいすゞタイランチャンピオンシップで、えー、チャンピオンになりました、えーと、ノースリジョンの、えー、皆さんに、えー、お祝いを申し上げたいと思います。おめでとうございました。えー、それとですね、これからセミあのタイラン、えー、タイファイト、えー、にせんにじゅうよんのですねセミファイナル、えー、ファイナルラウンドに、えー、進んでいただきますので、えー、ぜひそちらでも、えー、勝ち進んでいただきたいと思います。えーと、じゅういちがつ、じゅうにがつに、えー、予定をしております。
ท่านประธานก็ขอแสดงความยินดีต่อผู้ชนะเลิศทีมชนะเลิศจากภาคเหนือนะคะและผู้ชนะเลิศจากภาคเหนือและภาคกลางสำหรับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ด้วยทักษะและความสามารถอันโดดเด่นของพวกเขาก็อยากให้พยายามอย่างเต็มที่ในศึกไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสี่ ทั้งรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศที่จะมีขึ้นในไม่ช้านี้นะคะท่านประธานฮาตะของตรีเพชรอีซูซุเซลบอกว่านะคะการแข่งขันไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ชมชาวไทยเป็นกำลังใจให้นักมวยไทยทั้งหมดรวมทั้งแชมป์ Isuzu Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ในศึกไทยไฟท์ที่ถึงนี้ด้วยเพื่อให้เขาสามารถเอาชนะนักมวยไทยจากต่างชาติได้ด้วยนะคะเชิญท่านผู้ชมติดตามชมในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ